สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว วันนี้ใครได้รับ SMS รีบรายงานตัวที่ธนาคารกรุงไทยด่วน ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง EarnAunHunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง EarnAunHunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ภาพรวมการดำเนินงานตามโครงการมาตรการเยียวยา 5,000 บาทของเราไม่ทิ้งกัน มีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 28.8 ล้านราย โดยมีการลงทะเบียนซ้ำ 4.8 ล้านราย และมีผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านราย ทำให้มีผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย โดยมีผู้ผ่านเกณฑ์ 15 ล้านราย ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์จะมีอยู่ 7 ล้านราย และอยู่ระหว่างการดำเนินการทบทวนสิทธิ์ 2.4 แสนราย สำหรับกลุ่มผู้ผ่านเกณฑ์ 15 ล้านรายนั้น กระทรวงการคลังได้โอนเงินให้แล้ว 14.2 ล้านราย ส่วนที่เหลือ 7 แสนรายนั้น จะโอนให้ครบภายในสัปดาห์นี้ โดยมีรอบการโอนวันที่ 21 พฤษภาคม 2563 จำนวน 2.3 แสนราย และวันที่ 22 พฤษภาคม 2563 จำนวน 4.4 แสนราย ในกลุ่มที่อยู่ระหว่างการดำเนินการทบทวนสิทธิ์ 2.4 แสนราย แบ่งเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่ 1 ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ 80,000 ราย จะได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ เพื่อนัดหมายยืนยันตัวตน และตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ กลุ่มที่ 2 ประมาณ 100,000 ราย เป็นผู้ขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งเคยได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้ว แต่ไม่สามารถนัดพบได้ หรือที่อยู่จริงปัจจุบันไม่ตรงกับที่ได้ลงทะเบียนไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์ ทำให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ไม่สามารถเจอตัวได้ และกลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ได้พยายามติดต่อไปหาหลายครั้ง แต่ติดต่อไม่ได้จำนวน 60,000 ราย ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มที่ 2 และ 3 กระทรวงการคลังจะมีการส่ง SMS แจ้งให้ทราบอีกครั้ง และให้ไปติดต่อที่สาขาธนาคารกรุงไทยที่สะดวกที่สุดเพื่อยืนยันตัวตน และการประกอบอาชีพ โดยนำบัตรประชาชนตัวจริงไปแสดงพร้อมหลักฐานการประกอบอาชีพ ได้จนถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 ก็มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ในส่วนของผู้ขอทบทวนสิทธิ์นะฮะ ถ้าเกิดได้รับ SMS จากกระทรวงการคลังแล้วก็ต้องรีบไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยในสาขาที่สะดวกนะครับ โดยนำบัตรประชาชนตัวจริงไปแสดงพร้อมหลักฐานการประกอบอาชีพ อย่าลืมนะครับ ไปยืนยันได้จนถึงวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง EarnAunHunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ